สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะ กับการเรียนออนไลน์ของเราค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามเช่นเคยค่ะเรายังอยู่กันในหน่วยที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนั่นเองค่ะ การพูดการฟังนะคะ เปิดหนังสือของนักเรียนได้นะคะอยู่ในหน้าสองร้อยสามสิบสองค่ะ หน่วยที่ยี่สิบเอ็ดนะคะการพูดการฟัง การ ฟังการดูการพูดนะคะอยู่ในหน้าสองร้อยสามสิบสองนั่นก็คือเรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนไปดูคลิปกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ในรายวิชาภาษาไทย เรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะ เรามิได้อยู่เพียงลำพัง เราต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในแต่ละวัน ทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียน และที่อื่นๆ ดังนั้นเราต้องรู้จักใช้การพูดที่เหมาะสมและถูกต้องในแต่ละโอกาสค่ะ เด็กๆ คะ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันมีหลายชนิด เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันมีหลายประเภทนะคะ เช่น การพูดแนะนำตนเอง การพูดขอความช่วยเหลือ การพูดกล่าวคำขอบคุณ การพูดกล่าวคำขอโทษ การพูดขอร้องในโอกาสต่างๆ และ การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันค่ะ การพูดแนะนำตนเองนะคะ จะใช้เมื่อเริ่มรู้จักกัน หรือพบกันเป็นครั้งแรกค่ะ นักเรียนต้องแนะนำตนเอง ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ และมีสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ มาดูตัวอย่างการพูดแนะนำตนเองกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงแสนดีสุขใจค่ะ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโชคดีแจ่มใส เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียน การพูดขอความช่วยเหลือ ซึ่งการพูดขอความช่วยเหลือใดๆ ควรมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วยนะคะ เพื่อให้ฟังสุภาพ นุ่มนวลยิ่งขึ้นค่ะ ให้เกียรติผู้ฟังมากขึ้น และไม่ควรลืมกล่าวคำขอบใจ ขอบคุณ ขอบพระคุณ ให้เหมาะสมกับผู้ช่วยเหลือเสมอนะคะ ตัวอย่างการพูดขอความช่วยเหลือ กรุณาช่วยดูน้าคนนี้ด้วยครับ เขาเป็นลม เดินเดินอยู่ก็ล้มลงไปครับ ขอโทษค่ะ กรุณาบอกทางไปห้องน้ำให้หนูหน่อยค่ะ การพูดกล่าวคำขอบคุณ เมื่อได้รับการช่วยเหลือ ความเอื้อเฟื้อจากผู้ใดก็ตาม ผู้ที่มีมารยาทดีมากนะคะ ต้องไม่ลืมกล่าวคำขอบใจ ขอบคุณ ขอบพระคุณ เพื่อแสดงความรู้คุณของผู้นั้นค่ะ มาดูตัวอย่างการพูดกล่าวคำขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณน้ามากเลยนะครับ ที่ช่วยพาผมข้ามถนน ขอบใจนะเจน ที่ช่วยถือของ ขอบใจมากจ้า การพูดกล่าวคำขอโทษ เมื่อเราเผลอทำผิดพลาดไป ทำให้ผู้อื่นเสียหาย หรือเดือดร้อนรำคาญใจ ไม่พอใจ เราต้องรีบกล่าวคำขอโทษนะคะ ด้วยท่าทางที่รู้สึกผิดค่ะ มาดูตัวอย่างการพูดกล่าวคำขอโทษกันค่ะ คุณครูขา หนูขอโทษค่ะ หนูทำแจกันในห้องแตกค่ะ ขอโทษครับพี่ ผมเผลอส่งเสียงดังไปหน่อย การพูดขอร้องในโอกาสต่างๆ เป็นการขอร้องให้ช่วยทำอะไรให้ หรือไม่ทำสิ่งใด มักจะใช้คำว่า กรุณา โปรด ช่วยนะคะ มาดูตัวอย่างการพูดขอร้องในโอกาสต่างๆค่ะ ช่วยบอกให้นิดมาพบครูด้วยจ้า โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด กรุณาอย่าเดินลัดสนาม การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ใช้ในการสนทนาพูดคุยกันในแต่ละวัน ระหว่างเพื่อน พี่น้อง พ่อแม่ลูกนะคะ ย่อมต้องมีการคุยกัน หรือเล่าสิ่งที่ได้พบเห็น การได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้คู่สนทนารับทราบ ผู้เล่าต้องเรียบเรียงคำพูด ให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจน จึงจะน่าสนใจค่ะ ตัวอย่างการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหม เมื่อวานผมไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ที่จังหวัดอยุธยากับพ่อแม่ มีอะไรดีๆให้ดูแยะเชียว ทั้งการปั้นดินเผาเป็นสิ่งต่างๆ ได้ดูการทอผ้า การสานตะกร้า และกระเป๋าด้วย แล้วจะให้ดูรูปนะ ผมชอบพวกตุ๊กตาชาววังจังเลย แม่ซื้อไว้หลายชุด ว่างๆผมจะพาไปดูที่บ้านนะ ยังซื้อมาฝากคุณครูด้วย เดี๋ยวไปขอดูสิ เด็กไทยไว้ผมจุก น่ารักมาก เด็กๆ คะ ในวันนี้ได้เรียนรู้การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้กลับไปทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูมัดต้องขอลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ การแนะนำสถานที่ในโรงเรียน หรือว่าการเชิญชวนให้เพื่อนๆปฏิบัติตามด้านต่างๆนะคะ หรือว่าการเล่าประสบการณ์ในชีวิตนะคะ หรือว่าการพูดในโอกาสต่างๆ นี้อยู่ในการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งนักเรียนจะต้องฝึกฝนด้วยนะคะ อ่าสำหรับ คลิปนี้ค่ะ การบ้านคุณครูให้นักเรียน พูดแนะนำตนเองนะคะ พูดแนะนำตนเองด้วยนะคะ เหมือนกับในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนเขียน ในข้อหนึ่งนะคะ พูดแนะนำตัวเองแล้วก็อัดคลิป ไม่ต้องดูนะคะ อัดคลิปแล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ ให้กับคุณครูด้วยส่งมาด้วยนะคะและในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จนถึงหน้า หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ สำหรับหน่วยนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าเรื่องอะไรตั้งใจนะคะ ใครฝึกบ่อยๆก็เก่งค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ